โอเคนะครับวันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งใน Free Mind นะครับนะวันนี้โปรแกรมของลีลาธรรมมายากรรมนะครับวันนี้จะว่าถึงเรื่อง สักกายทิฐินะครับคือตัวแรกของสังโยชน์นะครับ ซึ่งนักปฏิบัติทั้งหลายชาวพุทธนะฮะ ต้องการที่จะกำจัดมันเหลือเกินนะต้องการที่จะทำลายสักกายทิฐิมันเหลือเกินนะครับนะ แต่ว่าเขาใช้คำว่าทำลายนี่ก็พลาดแล้วนะครับเพราะว่าสักกายทิฐิเนี่ย แปลว่าอะไรมันแปลว่า หลงเห็นว่าเป็นตัวตนหลงเห็นว่าเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้หลงเห็นว่าเป็นขึ้นมาหลงเห็นว่ามีขึ้นมานะครับ มันคือหลงอ่ะ มันจะไปทำลายอะไรมันเป็นมายาตั้งแต่แรกนะครับจะทำลายยังไง แล้วถ้าเราพยายามจะไปทำลายมันก็คือการสร้างมายาอย่างหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อที่ทำลายมันนะครับ แล้วพูดง่ายๆคือก็สนองตัณหาตัวเองอีกนะครับ มันคือสักกายทิฐิเนี่ย มันภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า elusive senses of being ก็คือ ความรู้สึกที่เป็นมายา แห่ง ความเป็นตัวเองความเป็นทั้งหลายนะครับนะ elusive sense of being เนี่ย เนี่ยแหละคือสักกายทิฐินั่นคือสักกายทิฐิเนี่ยมันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่มันเกิดตั้งแต่เรากำหนดรู้กำหนดเห็นลงไปจดจ่อเพ่งรู้เพ่งเห็น นะ มีความเห็นความหมายมี การเปรียบเทียบเทียบเคียงคือมันต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้คือสักกายทิฐิล้วนๆเลยนั่นคือความมีความเป็นความเห็นความหมายของเรา นะครับมันดำเนินไปบน สักกายทิฐิล้วนๆนะครับไม่มีอะไรจริงสักอย่างหนึ่งนะครับนั่นคือเราหลงจริงในสิ่งที่ไม่จริงไงมันก็ไปเรื่อยๆนะครับทีนี้คือพอเรามาปฏิบัติธรรม เราก็หลงจริงในสิ่งคือไอ้สิ่งที่ไม่จริงนี่คือทั้งหมดเลยนะจิตก็ยังไม่จริงเลยจิตเราอะนะครับจิตเราเนี่ยก็คือสักกายทิฐิแหละนะก็คือหลง <laughs> หลงเห็นว่าเป็นจิตหลงว่าเป็นจิตเวลารู้ขึ้นมาว่าเป็นอะไรยังไงก็นั่นแหละตัวจิตนั่นคือสักกายทิฐิแหละนะฮะ หลงว่าเป็นจิตหลงว่าเป็นเรานะครับมันเป็นเนี่ยเห็นไหม มันทั้งหมดเลยไม่ว่าจะหยาบจะละเอียดยังไงก็ตามเนี่ยเรียกว่าถ้าหลงไป อย่างนี้นะก็เรียกว่าสักกายทิฏฐิหมดนะครับนะมันก็ทำลายยังไงทำลายยังไงนักปฏิบัติทั้งหลาย นะครับ คือพระพุทธเจ้าพุทธองค์นะเคย ตรัสสอนพระพาหิยะนะครับนะตอนนั้นที่ยังเป็นชีเปลือยอยู่ไม่ได้ตรัสสอนหรอกคือท่านก็พูด ท่านก็เทศ นะแสดงธรรมนะครับ ให้คนแถวนั้นนะ ทุกอย่างก็สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นไป นั่นแหละ พระพาหิยะได้ประโยคนั้นปั๊บน่ะเหมือนไขออกเลยพัวออกเลยนะครับ มันหมดจิตหมดใจ นะหมดความเป็นจิตความเป็นใจทันทีนะครับนั่นแหละพ้นจากสักกายทิฏฐิทันทีบรรลุอรหันต์ทันทีนะพระพาหิยะเนี่ยนะยังไม่ทันอาราธนาศีลเลย <laughs> ยังไม่ทันศีลสมาธิปัญญาด้วยนะครับนะบรรลุเลยทันทีนะครับ นะก็เลย อันนี้ก็คือสักกายทิฏฐินะครับนะก็คือเวลา จริงๆแล้วคือการปฏิบัติเนี่ยคือต้องไปฟังตอนนี้ฮะตอน มหาสติปัฏฐานหรือ โมหะสติปัฏฐานนะครับนะเพราะว่าที่นักปฏิบัติปฏิบัติอยู่ปฏิบัติโมหะสติปัฏฐานปฏิบัติเอาโมหะไปปฏิบัตินะครับมันก็เลยไม่จบสักทีไงมันก็เลยวกวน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 นะครับไปเรื่อยๆนะ10-20 ปีผ่านไปก็ยังอยู่ในตัวเองในจิตอยู่ตลอดเวลานะครับออกไม่ได้นะ ส่วนใครจะออกจากสักกายทิฐินะก็ ไปตามดูในช่องร่มโพธิธรรมนะครับผมสอนอยู่นะครับสอนโพล่งอ่ะสอนโปรดนะครับโปรดสัตว์ด้วยอานุภาพใช้อานุภาพนิโรธนิพพานนี่แหละนะในการโปรดสัตว์ในการปลดล็อกวิบากกรรมในการปลดล็อกความหลงให้สัตว์โลกทั้งหลายนะครับ แล้วก็มันก็เคลียร์ตัวมันเองด้วยตลอดเวลาแหละนะการโพล่งนะครับนะก็ไปตามนั้นได้แต่ว่าสักกายทิฐิมันมีเนื้อหาอยู่แค่นี้เองนะครับ นี่ก็จบแล้วนะสำหรับสักกายทิฐินะสั้นๆนะครับนะเดี๋ยวเจอกัน episode หน้านะครับสวัสดีครับ